ความรู้สูงๆ ไม่ใช่ว่าจะทำให้คนเกิดสติปัญญาขึ้นมาในทางหลุดพ้นนะ ถ้าไม่มีสติ ถ้าไม่ฝึกไม่หัดทานศีลภาวนาเนี่ย ถ้าไม่ทำให้จิตมันรวม รวมศีลสมาธิปัญญารวมลงเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งอยู่ตลอด เป็นเอก เป็นเอก เรียกว่าสัจจะเนี่ย มันก็ไหลลงสู่ทางโลกล้วนๆ นั่นแหละ คิดวางแผนไว้หมดนะ ไปทำธุรกิจอย่างนั้นอย่างนี้ไปแล้วบัดเนี่ย เห็นไหม ทานก็ต้องทานจริงๆ นักบวชเราเนี่ยได้ทานหมดแล้ว ได้ทานอาชีพนี่ เห็นไหม เป็นผู้ที่เสียสละมากเลยนะ บางคนบอกว่านักบวชเห็นแก่ตัว ถ้ามองแบบโลกๆ เห็นแก่ตัว ทิ้งลูกทิ้งเมียมา ทิ้งพ่อทิ้งแม่ ทิ้งเพื่อน ทิ้งทรัพย์สมบัติ ทิ้งหน้าที่การงาน ทิ้งทรงผมเก่าๆ ทิ้งเครื่องนุ่งห่ม มันทิ้งออกมาแล้วเราจะมาเอาอะไรอีกล่ะ สำหรับนักบวช โดยเฉพาะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อย่ามาแสวงหาอย่างอื่น คนที่ท่านมีหน้าที่รับผิดชอบนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างผมเนี่ย ผมต้องหา เพราะหามาเลี้ยงหมู่คณะ เราไม่มีหน้าที่รับผิดชอบอะไร ภาวนาอย่างเดียว ไม่ต้องไปแสวงหาอย่างนู้นอย่างนี้หรอก ยกเว้นแสวงหาศีลสมาธิปัญญาหรือสติ เอามันลงไปเนี่ย อย่างอื่นเลิก คำว่าภาวนาคือการพัฒนา ไม่ใช่ไปนั่งทับไข่หลับตาอย่างเดียว ไม่ใช่ไปเดินจงกรมอย่างเดียวนะ ว่าการภาวนาเนี่ย ข้อวัตรปฏิบัติ เสมอต้นเสมอปลายเนี่ย กิจวัตรส่วนตัว กิจวัตรประจำวันของตัวเองเนี่ย ไปศึกษากันเอา แล้วทำตัวเอง แบ่งเวลาให้มันเป็น ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการมีลมหายใจอยู่ อย่าไปเสียเวลาทำเรื่องที่มันไร้สาระเกินไป มันไม่ใช่สาระสำคัญที่จะพาหลุดพาพ้น เลิกซะ ศึกษามาสูงๆ ก็เห็นเป็นยังไงล่ะ ศึกษามาสูงๆ เหมือนอีแร้งน่ะ ถ้าไม่มีสติ ถ้าไม่มีปัญญา ถ้าไม่มีศีลน่ะ ฮะ มันดับกิเลสให้ตัวเองได้ไหม เจอหมาเน่ามันก็ลงมากินเหมือนเดิมน่ะ อีแร้งมันบินสูงขนาดไหนน่ะ